การนั่งว่าขึ้นรถกันระมัดระวังนิดนึงเด้อเนาะอันตรายเนาะพอเนาะโอ้ แล้วมันดีดมันดีดเด้ มันจะดีดนะ
งับยาง ที่แรกว่าจะมาพ่น
ขึ้นลูกขึ้นไป
โอ้ขึ้นไปลูกเอ้ย ระวังมือเด้อมือ ดีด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 
ขึ้นไปขึ้นไป
กัดเลยกัดหางกัดหาง
โอ้ขึ้นลำบากนิดนึงนะครับพี่น้อง ว่ามันเมื่อยไหมเนาะ เป็นเมื่อยไปเนาะ
ว่าครับมันโกง
ฮะ
โกงครับ ง่วยบ่มีเมื่อยครับมันโกง
โอ้
นี่นิสัยโกงเป็นรถยาก
การทางเป็น เทคนิค โอ้บ่อยู่บ่อยู่ตัวนี้
ไปไปไป ไป เอายกหางหางหาง
โอ้ต่ำโพดเนาะ ผนังมันต่ำโพดนะครับเฮ็ดต่ำโพดปึ๊บเอ้าไปได้ละ
โค้งสิต้น
เอาตัวต่อไปครับตัวต่อไป
ตัวที่มึงเอามา อ๋อตัวที่มึงซื้อมาที่แรกเขามาห้องเราห้องเขาได้
พยศนะครับเนาะขึ้นขึ้นขึ้น
แม่กับลูกแม่
ขึ้น เออผู้ขึ้นขึ้นง่ายขึ้นง่ายครับ เอาขึ้นแม่ลูก ขึ้นดูป่ะ
เสีย
แน่น
เก่ง
ง่ายง่ายครับ
มันขี่ละสองเราหรอครับ
เออ งัวแม่สาวครับอายุประมาณสองปี ใหญ่ว่าสร้างหน่อยครับพี่น้องเด้อสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ ยาวประมาณสองเมตร คุณพอเราว่าประมาณงัวมันสองปีโอ้สะดือเรายาวครับพี่น้องเด้อน้ำดังเราอะ ยาวจนพับหนา มีลายหน่อยหนึ่งนะพอเนาะติดลายหน่อยหนึ่งขางล่างหน่อยหนึ่งก็เป็นหยังครับพับหนา หูบดหูบด จับได้ใบได้จึงเชื่อง แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ หน้าตาจึงเชื่อง เดี๋ยวถ่ายหางก่อน ถ่ายผู้หาง หางใหญ่ครับ เครื่องเทียดแล้วนะครับเด้อเครื่องเล่าเครื่องเล่า หางยาวครับพี่น้องครับหางมาดอกนะพอเนาะแข้งขา ผู้ทกผู้ถอนนะพอเนาะ นมซีน้ำรางดีพี่น้องครับยาวน้ำรางดี ขาทกขาถอนประกันทุกอย่างนะพอเนาะเปิดเท่าไหร่ละพอแม่แม่นี่แม่สาวนี่ เปิดไรเป็นไหนครับ จากใดเท่าใด
เปิดไปหกสิบครับ
หกหมื่นบาทนะครับ แม่นี่หกหมื่นบาทต่อรองไหนเนาะ ราคายังหลอดได้อยู่นะพอเนาะ หลอดได้อุ้ย ลึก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 แข้งเนาะ ยาวสองเมตรลึกลึกครับ ผู้ใดมองหาแม่พันธุ์ เอาไปเป็นแม่บอกในฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อ นำเชื้อดีๆใส่เข้าไปนะพอเนาะ
ครับครับ
ตระกูล เค เอฟ หรือตระกูล ซี วาย นี่โอ้งามคักเด้อพี่น้อง
เรียบงามครับ
อืมกีบงามเล็บงาม หกหมื่นบาท ต้นไหนแม่นบ่
ตัวนั้นแม่ลูกครับ
แม่ลูกบ่เอาพุกพุกแล้วเบิ้งเดี๋ยวสิโฆษณาให้ครับ อ่ะโคมแม่ลูกครับ
ลูกข่อยชื่อข่อย
ลูกผูลูก
ไอ้เนี่ยข่อย ลูกกันบักละข่อยสิเลยคล้องคอมันเมียไป ไปลูกไป
เอาตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
มันมันแม่สูงแม่โยงมันสูงกว่าแม่นั่นผมเนาะ
แม่ลูกลูกผู้ครับ
ลูกตัวผู้
อ่าต้นนี้เปิดเท่าไหร่พอโคมนี่
หกหมื่นสามครับหกหมื่นสาม
หกหมื่นสาม
เมื่อเขาซื้อมาบางเห็บนี่หลายไก่ปล่อยให้ไก่กิน เออมันฟังว่านั่นนี่
เออ งัวราคาน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเด้อไปให้นมลูกเนาะพอเนาะให้นมลูก หกหมื่นสามราคาห้องนะครับเด้อ หูยาวๆครับ เพิ่นเพิ่นให้นมลูกเพิ่นเลยจอยไปหน่อยนึง ซี วาย ศูนย์สามหนึ่ง ซี วาย บ่เฮ้ยไอ เอส เค บ่ ตระกูล เค บ่นี่คือบ่ บักค่านี่ไหม
ว่ามันลูกหัวมันเลยครับ
เออเฮาก็บ่สามารถฟันธงให้เนาะงัวมันคล้ายๆกันทุกมื้อนี่แต่ว่าหูหูดำหน่อยนึงหูโบดครับ
โบดโบดเครื่องโบดครับ
เครื่องโบดตลอดเลย เป็นตัวผู้นะครับ อ่างัวจักปีละลูกเราเนี่ย
งวดตัวนี้บ่หรือว่าโอ้ลูกมันนี่
บ่แม่นแม่ ไส้เพิ่นเนี่ย
ลูกมันนี่สิบ่ทันถึงปีเด้ครับ
บ่ตั้งปีแม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตล่ะ
ครับ ลูก ลูกแรกครับ
ลูกลูก ลูกที่หนึ่งเนาะ
มาครับลูก
อ๋องัวก็จะได้งัวมันสามปีกว่า เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องทางบ้านที่นี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
เจ็ดแปดเจ็ดสี่ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดสี่พ่อหยังครับ
ครับ อ่าสอนำโชคครับ
สอนำโชคเนาะอยู่ร้อยเอ็ดครับ อ่าคุณกับ พิจารณาเบิ่งงัวอยู่ครับทั้งผุนในห้อยเบิ่งกันอยู่ มากก็ยังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่คือหกหมื่นเนาะลดราคาหลอดได้เนาะพอเนาะหลอดหกหมื่นได้ ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อใครมักสายสายพันธุ์นี่เด้องัวแดงๆนี่ เบอร์อยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อโทรมาครับมักก็ยังโทรมา ลูกเคหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ เออราคาห้องไว้ห้าหมื่นเจ็ด งวดจักปีแล้วพ่อ งวดอายุจักปีแล้วมันนี่มั้ง ลูกเค ลูกเคหกแปด งวดนี้อายุประมาณน่าจะประมาณ งวดอายุแปดเดือนพี่น้องเด้อ แปดเดือนลูกเคหกแปดห้าหมื่นเจ็ดเนาะพี่เนาะห้าหมื่นเจ็ดอายุแปดเดือนนะ ห้าหมื่นเจ็ดราคาห้องจากใด จับได้ใบได้เชียงเชียง นั่งได้ครับ โอ้ขาเรางามเลยพี่น้องเด้อ อนาคต ใครมองหา เคหกแปดก็ เดี๋ยวจะขอเบอร์เราให้ครับ อาดน้ำรางเราได้ครับ ลึงเรา ย่าหอดพับหนาครับ หอดพับหนาเลยเด้อ เครื่องดำพี่น้องครับเครื่องดำ สูงประมาณร้อย ร้อยยี่สิบร้อยร้อยยี่สิบปลาย ห้าหมื่นเจ็ดเนาะพี่เนาะ เอามาจากตัวลงมานี่ แม่นบ่ต้นนี้แม่นบ่ ต้นนี้ก็แม่นบ่ ต้นนี้ก็ลูกเดียวกันบ่
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง
สี่หมื่นกว่า
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องเด้องัวประมาณแปดแปดเดือนสำคัญนะเนาะแปดเก้าเดือนเนาะ
ว่าได้สามมือนี่ละ
<laughs>
แม่หนังไหลขึ้นตัวนี้ละ
โอ้ยแข้งขาเรายื่นทางขายื่นงามเด้อพี่น้องเด้อเชิด เชื่องเชื่องเนาะพี่เนาะ หูยาวๆแม่นละ เค เอฟ สามหนึ่งครับ ตระกูล เค เอฟ สามหนึ่ง สังเกตยังไงพี่น้องเด้อ ขาเนี่ยเราสิยื่นเป็นเก้าสิบองศา ขาตรงฉากตรง น้ำรางเราสิ น้ำรางเราสิยาวจนฮอดพังพังพับหน้า นมสีตัวนี้เด้อ นมสีนมสีนมน้อยๆงามๆครับผม ใครมองหาต้องการเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ในคอกะติดต่อเข้ามาเนาะเดี๋ยวสิขอเบอร์ให้ครับ เครื่องดำนะพี่น้องครับเครื่องดำ อนาคตงวดแปดเก้าเดือนนี่แหละครับ ตัวนี้ไรมาไหนหรือพ่อ ตัวนี้ไรมาไหนพี่
สี่เจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดเนาะเอาตัวนี้คือคือต่างกันตัวนี้ราคามันต่างกันไหน
มันงัวมันมันมันต่างกันคนละอย่างครับ
อ๋อมันเคกับตัวนั้นหกแปดเนาะ
ตัวนั้น
ตัวนั้น
ตัวนั้นงัวมันจะเป็นงัวลำดี
ฮะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นงัวหนังหลาย
อ๋อ
มันความแตกต่างกัน
หมายความว่า
ราคามันแตกต่างกันคือว่าตัวนี้มันเป็นงัวหนังหลายงัวขาหลาย
หนังหลายเนาะ
งัวขาหลายเลี้ยงอนาคตมันจะไกล
เออขา ขามันได้มันตั้งตรงขามันขามันยื่นเคฟสามหนึ่งมันสี่เก้าสิบองศาน่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็ยื่นยื่นยื่นได้แต่ว่าขามันหน่อยเนาะกันเนาะ
ขามันน้อยกว่ากันครับ
เออโอเคความแตกต่างอยู่ตรงไหนครับ
แต่ว่าตัวนั้นตัวนั้นมันสิได้ลำลำโตมันดี
ลำตัวดีเห็นบ่
ครับ
บอกหกหกแปดนี่เนาะ
ครับ ตัวนั้นลำตัวดีตัวนี้หนังดีครับ
อ๋อ ขอแตกต่าง
ขวัญดี
ครับ
ตัวนี้ขวัญขวัญมันจะดีครับ
แดงงามเนาะแดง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 
ครับผม
สีแดงแดงนี่แหละครับ เออสวยสวยสวย เอาคุณพี่ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเพื่อพี่น้องทั้งบ้านเลย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ศูนย์สองเจ็ดสอง
ศูนย์สองเจ็ดสองงวดอยู่ไสครับ
งัวอยู่เขืองในครับผม
โอ้มาไกลเครื่องในครับ สมปอยได้ไปบ่หมู่บ้านครับบ่ได้ไปเนาะ
ไปครับผมไป
เดี๋ยวผมก็ไปหมู่บ้านผมมามามาแต่มาแต่ทั้งศรีสะเกษครับฮอด ยาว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 โอเคโอเค เอาให้มานะพี่เด้อเออลืมในหอยยังล่ะครับลืมลืมลืมซื้อ สุทัศน์ครับสุทัศน์เนาะครับเนาะอยู่เครื่องในครับ อ่า มาประจำป่ะครับอยู่นี่ครับ
มา
แล้ว
โดดๆมาเทื่อนึงครับ
รถมาเทื่อนึงเหรอ
กันไปทางสุปอยไปทางอุบลแม่นอยู่ครับ
อ๋อวาลินเนาะ วาลินมือครับ เอาให้หมานครับมือนี้ครับในหอยครับ เจอขวัญใจประจำบันสปอยครับผมอ้าว
อ่ะ ครับ
ร้อยไปไหนพอตัวนี้
สองหมื่นเก้าอยาก
อยากได้สองหมื่นเก้า
ต่อได้ ครับผม
พี่น้องครับที่เพิ่นลามบางสันบ่แม่นนะเพิ่นบ่มีบ่มีเสา
อืมบ่มีหลัก
เฮ็ด เฮ็ดโอลนซ้ายเราอยู่หุ่นเด้อ
บ่มีหลักบ่มีหลัก
โอ้เท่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 
เออบ่มีหลัก
ยอมรับว่าเท่ครับสองหมื่นเก้าเนาะอยากได้สองหมื่นเก้าเนาะ
ครับผม
เป็นงัวตัวผู้นะพอเนาะ
ครับลูกบักชีไว้
งัวเถิกงัวเถิกลูกลูกนี่ก็
ชีไว้แม่มันก็หัวรุ่นสิละ
ลูกซีไว้บ่
ครับผมเขาวางสั่นละ
ซีไว้หยังซีไว้หยัง
จากแล้วก็ว่าชีไว้เจ้าของเขา
พี่น้องผู้ใดมองหาตระกูลซีไว้เพื่อเอาเป็นพอพันธุ์ในคอกเนาะ
อืมงวดเจ็ดเดือนจะเขาแปดเดือนนี่ละ
เอองัวหนังดีๆงัวเจ็ดเดือนแปดเดือน
อืม
เป็นงัวผู้ ดันเรามาเบิ้ง
นิสัยดีนิสัยดี
นิสัยดีเนาะ ใหญ่เนาะ
อืม ติดดีเลยเจ้า
<laughs> ไข่ดำบ่
หามเพียงกันจะมาดำอยู่
โอ้ไข่ไข่ดำเนาะ
ดำบ่นะ
ราคาว่าแพงเนาะพอเนาะ
ครับ
ราคาว่าแพงเนาะราคายังไงต่อรองกันได้อยู่บ่
ต่อรองได้
เออ
สนใจไปรถ
มื้อวันสมปอยได้ไปบ่มื้อวันได้ไปบ่บ่ได้ไปบ่โอ้ทำบุญบ่โอ้วันมันแม่เนาะ
บ่ ทำบุญทำบุญทำบุญ ทำบุญอยู่วัดเขาลงโอโปอยู่บ้าน
บ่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 อ้าว
ไปแต่ขายแล้ว
ไปแต่ขายแล้วหมู่บ้านเขาหาจังซี่
เออแมน
เอาไปเป็นหยัง
วันจันทร์เขาแท้
วันจันทร์เขาเนาะ
ครับผม
มาฝากเบอร์ไว้ที่นี่ ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดสามหกเก้า
เจ็ดสามหกเก้า
ครับ
คุณพ่อยังครับ
คุณพ่อเขมิ้นหน่อยก็หูมืดทิพย์ ใจยา
<laughs> โอ้ยคลิปเรานี่คนเบิ่งหลายเลยคนเบิ่งกับเจ็ดหมื่นเลยนะคลิปเจ้าเมื่อนั้น
ครับผม
เออขอบคุณหลายคุณพ่อ
ครับครับ
ครับครับผม นี่ครับเราอยู่นี่ครับขวัญใจประจำของสนามสปอย ยักษ์ใหญ่ด้วยครับยักษ์ใหญ่ของประจำสนาม สายพันธุ์นี่ เอ่อ โอ้ผมว่าร้อยหกสิบปลายเหมือนนี่เนาะ
ร้อยหกสิบกว่าครับ
ร้อยหกสิบกว่านะพอเนาะ อันนั้นสถานะเพิ่นท้องท้องท้องว่างบ่
เขาทับโตมาแล้วครับ
โคมโตมาแล้วบ่เพิ่นได้ลูกมาจากโตล่ะ
ครับผม ลูกมันตัวแรกครับ
ตัวแรกบ่
ครับ นี่ตัวสองในท้อง
หมันบ่มันยังสีเหมือน
มันก็บ่รู้ครับ
บ่รู้แม่นบ่
ครับผม
บ่รับประกันเนาะ
ครับ
เออ ก็วัดเอาพี่น้องเด้อเปิดเท่าไดล่ะพ่อตัวนี้
ผมเปิดไว้หกห้าครับ
หกหมื่นห้า
ครับ
แต่ยังบ่เคยได้ลูกเนาะ
ได้แล้วครับ
ได้มาตัวหนึงแล้วบ่
ครับผม
ตัวที่สองทับโคบตัวในบ้านบ่
ครับ
โอ้ อ้าว ใหญ่พี่น้องตัวนี้เด้อ มาก็จังโทรมาเดี๋ยวจะขอเบอร์ให้ สายหูยาวๆนี่แหละครับใหญ่เลยสูงร้อยหกสิบกับร้อยเจ็ดสิบ เอาฝากเบอร์ไว้ที่นี่ฝากเบอร์ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก
พอสมชาย
พอสมชาย
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ
ครับอำเภอเมือง
ยาวสองเมตร
ครับ
ลึก
ครับ
หนาใหญ่แน่นปึกขาใหญ่ครับ
ครับ ครับ ครับ
หกหมื่นแปด
ครับ
เป็นราคาจากใดเนาะ
ครับผม
ยังต่อกันต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้ครับ
อ่าพี่น้องมากก็ยังโทรมาครับเด้อเบอร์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 เมื่อกี้ครับผม เออเอาให้มาเด้อพอเด้อไปนี่ครับ
ครับผม
ครับครับ
ขอบคุณ
เพิ่นกำลังลุ่มลุ่มเบิ่งงัวโคมแม่ลูกอยู่เนี่ยครับ
แล้วแต่จะเปลี่ยน ซื้อมันมา มาคม ตัวกับตัวครับพี่น่ะ
ห้องไรบรรยาย
ตัวพี่น่ะตัวต้นคน
หกหมื่นสาม หกหมื่นสามเนาะลูกซี่ไว้บ่เนี่ยแล้วข้อไล่ๆนี่
ครับครับ
น่าจะแม่นเนาะซี่ไว้แล้วเพิ่นสิเป็นแนวนี้บักซี่ไล่ขึ้นบักซี่ไล่ เออ อ่าเบิ่งง่ายๆครับลูกซี่ไล่ลูกจักเดือนละยาย
ที่ไว้ สามเดือน
สามเดือนบ่ป้าดพี่น้องยาวเด้ออนาคตอนาคตสวยลูกแม่
แต่ว่าหางมันนั่นปล่อยหางขาดซื้อแม่มันนั่น
อ๋อเอาเป็นยังครับผมอัน
ส่งว่าประเทศไทยบ่ โอ้ยประเทศลาวลืม
หลักๆออกทีนี้นะครับเด้อเงาลึงเงา
เขาให้สามหมื่นบ่แยกนี่
หน้า บ่ทันแยกเนาะ
อืมนั่นแม่มัน
ถ้าแยกไปแม่แล้วขายไปเนาะเนาะ
ลูกแรก
ถ้าแม่นแยกลูกไปนี่แม่เราสิ
บ่บ่ครับลูก
บ่ได้ขายเลยเนาะ
บ่ขายบ่บ่แยก
มันขายคู่เด้อพี่น้องเด้อบ่แยกครับ
เออนั่นนั่นมึงแม่มันหางกันสำนักหลังใต้หาง
ลูกบักซีไว้เด้อครับเด้อ หางตุดหน่อยหนึงเด้อครับหมาแห่นเพิ่น
ค่อยขาด
<laughs> หมาแห่นหมาแห่น <laughs> บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเราให้ลูกงามเด้อ
แขนบ่ได้ขาด
หางหางหางประโยชน์ก็คือเวลากลางคืนเป็นไรแมงไรไรยุ่งเนาะ บ่เป็นหยังครับหางไว้ได้เซิงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากันจังจังโทรมา
นมที
นมซีน้ำรางดีครับผม
นมน้ำ ลูกแรก
นมซีน้ำรางดีลูกแรกบ่
อืม
โอ้ป้ายหูดำนะพอเนาะ
ครับเขาลักษณะวัดพิจหางมันฟ้าหางมันนั่นถือตะปูถือคอกมันขาด
เขาลักษณะพิษพิษที่หาง เออ
ขนมันขาดว่ามันว่ามันแขนขาดแต่ขนมันขาดเราซื้อ
เป็น เป็นมาแต่เกิดบ่หรือ
บ่เดี๋ยว
หรือผมจะขาดนี่
มันเพิ่งไปก็เจ้าไอ้ของมันนั่นนี่บ่ดีนะ
หายังล่ะพ่อ
หาเขา
หาหอบ่บ่ <laughs> อาดเพิ่นมวนบ่เนาะเพิ่นให้เกื้องเกื้องดังให้เบิ่งเลยครับเออเขาทาเขาทาลูกซีไว้เด้อพี่น้องเด้อ อนาคตไผมองหาอยู่กะ
ขันมากไปส่งอยู่นี่มันยังบ่ไกลแถวสารคามขอนแก่นนี่
เท่าไหร่ก็พ่อเปิดเบิ่งราคา
เปิดหกหมื่นสาม
หกหมื่นสามนี่เป็นราคาจากใดเนาะ
ครับ
ยังต่อกันได้อยู่ครับ อ่าเอาฝากเบอร์ไปที่นี่ครับ โทรศัพท์ มีเบอร์บ่พอ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามสี่
แปดสามสี่
ห้าศูนย์สามสี่
ห้าศูนย์สามสี่ง้ออยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่จังหวัดอำนาจเจริญ
โอ้อำนาจเจริญมาไกล ถามฮอละเอียดครับ เอามากันจังโทรมาได้อพี่น้องเด้อคุณพ่อยังล่ะครับผมซื้อ
พ่อใหญ่สมศักดิ์
พ่อใหญ่สมศักดิ์อำนาจเจริญ <laughs> โอ้สนามนี้มันดีอย่างหนึ่งพี่น้องเด้อห่วงน้ำสาหลายน่ะทั้ง อ่ามาเบิ่งโคมแม่ลูกต่อไปอยู่ใต้ต้นน้ำสาครับท้ายตลาดเด้อ พริกแดงห้าแปดหนึ่งครับลูกห้าแปดหนึ่งพริกแดง สังเกตง่ายต่อพริกแดงมันเนื้อมันจะหนังหนังดีออกแดงแดงแดงมาก่อนเลย หูเพิ่นสีออกลูกๆข้างพับเพิ่นครับ ว่าจักเดือนละครับผม ได้จักเดือนละสองเดือนบ่ สองเดือนเนาะแม่เพิ่นนี่เป็นแม่ไทยใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
แม่เป็นแม่ไทยใหญ่ครับผม ลองร้อยสี่สิบบวกอยู่โอ้อ่างใหญ่เนาะแม่เราเนาะ นมสีเนาะครับเนาะแม่เพิ่นน่ะเออ
จ้าจ้าดูซีรับประกันตำหนิ
ให้ลูกมาให้ลูกมาจักโตล่ะ
เพราะว่าเขาว่าสอง
สมแล้วบ่ ตัวนี้ทับแล้วบ่
บอค่ะ
อ๋อเพิ่นให้ลูกมาตัวนี้ตัวที่สอง โอ้พี่น้องเพิ่นให้ลูกมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวสองเป็น เอส เค ห้าแปดหนึ่งพริกแดงครับ หางยาวเด้อพี่น้องครับ หางยาวมันดีอย่างหนึ่งเวลาอะไรยุ่งในมันใจยุ่งไงแมลงขึ้นเนี่ยมันง่าย <laughs> เครื่องดำเนาะเครื่องดำเนาะ อ่ะ อย่านี่นั่งนี่เด้อ <laughs> อย่าแม่นี่เขาเริ่มดำนี่ <laughs> เอออะ หลักๆออกที่ลูกครับ
จ้า
ทรงลูกงามตัวนี้แม่ตัวนี้ทรงลูกงาม อยากเท่าไรครับอยากได้เท่าไร
อยากได้หกหมื่นห้าค่ะ
หกหมื่นห้าเป็นราคาอยากได้เนาะห้องยังต่อรองกันอยู่ครับ
ได้ค่ะ
โง่อยู่ไสล่ะครับผม
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดเนาะ อ่าฝากเบอร์ให้พี่น้องทั้งบ้านมาที่นี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
เก้าสามสองศูนย์ค่ะ
เก้าสามสองศูนย์คอกยังครับผม มีคอกมีฟาร์มบ่
ค่ะเป็นขอกบ้านเฮาธรรมดา
อ๋อคอกบ้านธรรมดาเนาะพี่น้องมักก็จังโทรมาเด้อครับเด้อลูกพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง
พวกนี้นะมัน
สายตัวใดอีกครับผม มามาตัวต่อไปครับ เอาลูกลูกลูกแล้วลูกออกกล้องให้ลูก มือนี้มาไกลพี่น้องครับช่องโชคดี YouTube Thailand มาไกลมือนี้ฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดมาเยี่ยมย่ำ
อันนี้เปิดไว้หา
คนแม่ลูกนี่หาหาหมื่นเจ็ดเนาะ
เนี่ย
แม่เพิ่นอ่าเป็นงัวไทยไทยใหญ่คือกันเนาะ แต่ว่าติดหนาดำๆนี่หนาสีบักตาลหนาน่าจะเป็นงัวพามาเนาะจะพาพาตัวใดบ่ฮู้ตัวนี้ สีบักตาลนะ ตัวนี้ก็เอ็ด
ลูกสาวค่ะ ลูกสาวธรรมดา
ลูกสาวบ่ อ๋อคมในบ้านบ่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
เปิดไว้หาสิบเจ็ดค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ด
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบ
อืม แม่สูงร้อยสี่สิบบวกแม่เพิ่นจะพร้อมหน่อยนึงเพิ่นให้นำให้นมลูกการนำเลี้ยงไปหน่อยนึงครับเด้อ ลูกตัวเท่าไหร่ล่ะครับผมนี่
สองค่ะ
ลูกตัวที่สอง ฮะลูกงามอยู่เลยผมว่า
ค่ะราคากับพ่แพง
แม่นลูกแม่แล้วทรงลูกงามเลยนี่ เอองวดตัวนี้เขาท่าได้ได้ได้มันบ่ค่อย มันจาก ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ เออเอาพี่น้องมากกันจังโทรมาเลยครับเด้องวดเบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้ครับขึ้นมาน้ำกันนะอีกตัวหนึ่งอยู่หันนะ ตัวหนึ่งอยู่หันครับ ให้มาเลยครับเด้อมื้อนี้ครับผมครับผม โอ้ยมาฮอดร้อยเอ็ดก็จะมีเลือดร้อยอยู่พี่น้องเด้อ เลือดร้อยอยู่ <laughs> หมู่บ้านอยู่สมปอยหลายแห่งแบบนี้ตัวละเก้าพันหมู่บ้านสมปอยตัวละเก้าพันก็ซื้อกันน่ะ เออประมาณนี้เท่าไรละพ่อคู่นี่ จะได้เท่าใด
สองหมื่น
สองหมื่นคู่แม่ลูกสองหมื่นนี่ราคาห้องเนาะยังต่อได้อยู่เนาะ
สองตัว
<laughs> มันสียังนี่เอิ้นสียังจังซี่ดิ
อันนี้
เอิ้นสียังนี่
เออเขาสีหยัง
สีสมปูสมปีเนาะ <laughs> สีดำก็บ่แม่นสีน้ำตาลก็บ่แม่น
สีมุนมุน
สีกะปิก็บ่แม่นสีอุ้ยปุ้ยเอิ้นเออ เอ้าขี่ได้ไปได้เด้อพี่น้องเด้อเอาเอาสิเบิ่งมันขี่บ่ อ้าวของแท้ขี่ออกเว้ยเอาเอาของแท้ของแท้ พี่น้องครับราคาราคาสองหมื่นเงี้ยวได้พร้อม ออกกล้องปั๊บขี่ขี่แตกเงี้ยวแตกได้ทั้งแม่ทั้งลูกอ้าวสิหมาเนี่ยบัดนี้ เออสีอุ้ยปุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ ราคาสองหมื่นเนาะราคาห้องห้องได้แม่ซ้ำลูกล่ะลูกผู้เนาะ ลูกผู้ เขาเรียกว่าไทยเลือดร้อย
ไทยเรียนร้อย
ไทยเลือดร้อย สินเหล้าได้หาสิบโลป่ะ
ไม่ได้เลย
แต่อยู่เนาะสองสองตัวนี้คือสีประมาณเกือบร้อยอยู่เนาะสินเหล้าเนาะพี่น้องครับราคาสองหมื่นนี่เป็นราคาห้องเนาะยังรอดได้อยู่บ่
แม่ รอดได้คือเก่า
รอดได้หลายเติบเนาะ
แม่น
ในคือด้วยเดียวว่า <laughs> ช่องผมห้าตัวละครับผมโชคดีทูเฟอร์แลนด์เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาครับเอาคุณพ่อฝากฝากเบอร์ให้เบิ้ง
เออ
มาเบอร์ซับละ ประธานมีคนอยากได้น้ำกันนะ ใช่ล่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
ศูนย์สามห้าหก
ศูนย์สามห้าหก ง้อจะใส่ละพ่อ
เออทวัดบุรีน่ะเลสเฮา
งัวธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดคุณพ่อยังครับ
ฮะ
คุณพ่อยังซื้อยังครับ เอ้าชื่อซื้อเจ้าของบ่
พอโอ้พอวิทย์
พ่อวิทย์เนาะเออให้มาเด้อพ่อวิทย์เด้อราคาสองหมื่นยังยังต่อรองได้หลายเติบอยู่แล้ววะ
ก็ได้หลายเติบโพด
ขันมาก็ยังโทรมาครับผมอยู่ธวัชบุรี สีอุ้ยปุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ สีออก อนุรักษ์ไว้พี่น้องครับ เออเอาเอาเอา คู่หนึ่งอีกคู่แม่ลูกครับอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ รับประกันว่าเป็นแม่ลูกดูดนมจับจาบอยู่ครับ รับประกันว่าเป็นแม่ลูก เท่าไรครับผม
สองหมื่นแปด
เป็นราคาจากใดเนาะสองหมื่นแปดเนาะเออพี่น้องมักยังโทรมาเลยครับเด้อ อาดกกหางก้นตกปูกเลยเนาะ <laughs> โอ้ ดาก้นตกปูกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกบเขาไปเฮ็ดงั่งอยู่นะกบ แม่เพิ่นอยากมี เบิ่งเลยแม่เพิ่นอยาก อยากมีเล่หน่อยหนึงไงหัวหยองๆเนี่ย แม่นอแมนครับผมก็บ่บ่กล้าฟันธงนะครับเด้อ ลูกแม่เด้อครับเด้อลูกแม่ เครื่องครบ เครื่องครบเครื่องครบ เบอร์ตัวใดล่ะน้องโทรศัพท์ เบอร์เดียวกันบ่ครับกับพ่อเมื่อกี้ เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ สองโตอยู่สองสองคนแม่ลูกอยู่ห่างกันนี่แหละครับ มากันยังโทรมาครับง่วงยุทธวัฒน์บุรี บรรยากาศ พอสายออกมากับผมมีหยังหรอกครับมีแต่ฮ้อนแดด ดีแต่ว่ากกไม้อยู่นี่มันหลาย ทั้งสมปอยนี่บ่มีกกไม้โอ้ยฮ้อนแน่งพี่น้องหมู่บ้านนะ อาดม่วนม่วน
ขึ้นหนึ่ง
การนั่งว่าขึ้นรถกันระมัดระวังนิดนึงเด้อเนาะอันตรายเนาะพอเนาะโอ้ แล้วมันดีดมันแล้วดีดเด้
งับ
ที่ดีดนะ
งับยางลงยัง มัน ที่แรกว่าจะมาคน
ขึ้นลูกขึ้นไป
โอ้ขึ้นไปลูกไป ระวังมือเด้อมือ ดีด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 
เออขึ้นไปขึ้นไป
กัดเลยกัดหางกัดหาง เออ
โอ้ขึ้นลำบากนิดนึงนะครับพี่น้อง ว่ามันเมื่อยไหมเนาะ เป็นเมื่อยไปเนาะ
ว่าครับมันโกง
ฮะ
โกงครับ ง่วยบ่มีมวยครับมันโกง
โอ้
นี่นิสัยโกงคือรถยาก
กัดหางเป็น เทคนิค ก็บอยู่บอยู่ตัวนี้
ไปไป ไป เออ เออ เอายกดังหาง
โอ้ยต่ำโพดเนาะ ผนังมันต่ำโพดนะครับเฮ็ดต่ำโพดปึ๊บเอ้าไปได้ละ
โค้งสิต้น
เคยเที่ยวรถ
เอาตัวต่อไปครับตัวต่อไป
ที่แรกเราห้องตัวใดก่อน ตัวที่มึงเอามา อ๋อตัวที่มึงซื้อมาที่แรกเขามาห้องเราห้องตัวใดก่อน
พยศเนาะครับเนาะ
ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้
ขึ้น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 
โอ้แม่กับลูกแม่
ขึ้น เออผู้ขึ้นขึ้นง่ายขึ้นง่ายครับ
ตัวนี้มันคือดุ
เอามาที่นี่แม่ลูก
ฮะ
ขึ้นดูป่ะ
เสียม
เอาตัวนี้แม่ลูกมาที่นี่
ตอนเขาถามที่แรกเราเราห้องตัวใดก่อน
ห้องเย็บหา
ห้องยี่ห้า
ตัวใหญ่เด้ ตัวนั้น
แน่น
ตัวนี้ขึ้นง่าย
บักง่ายง่ายครับ
มันขี่ละสองรอบแล้วครับ
เออ อยู่ท้ายตลาดพี่น้องวันนี้ <coughs> ม่วงงามอยู่ท้ายตลาดหลายมื้อนี้ครับ สนามนี้มันดีอย่างหนึ่งคือกกไม้มันหลาย ต้นไม้เยอะครับ ต้นน้ำสา พี่น้องครับ มื้อนี้โชคดี YouTube Thailand ขออนุญาตกราบลาพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้มาไกลครับตลาดชมภูบุตร ทุกวันเสาร์นะครับเด้อตลาดนี้สิมี จัดทุกวันเสาร์ มีตลาดควายนะครับแต่ผมบ่ไปถ่ายครับผม พูดตลาดควายอยู่ด้านหลังครับผมใกล้แฮงพู้น พู้น ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ทางช่องนิดนึงครับ สวัสดีครับ